สวัสดีครับ มาพบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ ก็นานเลยครับที่ไม่ได้มาพูดมาคุยกับ เอฟ ซี เนาะกับเพื่อนๆแฟนคลับ นะครับพอดี ช่องมัน ถูกบล็อกครับห้ามลงวิดีโอเนาะสามเดือน ก็เวลาก็เนิ่นนานกันไปครับ เนื่องจากผมไปลงคลิปวิดีโอไอ้ที่มันเกี่ยวกับ โรครักษาหลอดลมอักเสบพอลงไปปุ๊บ มันหาว่าเราอ่ะขี้โม้ ก็พูดกันตรงๆแบบนี้เลย แล้วกัน ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน พอเราทำคอนเทนต์ที่มีความรู้ เข้ามาให้กับเพื่อนๆเนาะมันก็หาว่าเราทำไม่ถูก ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แวะมาคุยกับเพื่อนๆดูแล้วกัน ก็อย่างบางคนเนาะก็งงว่าเฮ้ยพี่อุปกรณ์ที่ติดกระเบื้องอะที่พี่ลองให้ทำดูอะมันเป็นยังไง อ่ามันเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ อันนี้คือแผ่นให้ความร้อนของหม้อไฟฟ้านะครับตัวนี้ ก็อันนี้ก็ มันจะใช้คงทนยาวนานนะครับเพราะเป็นเหล็ก ส่วนไอ้ข้างล่างนี้ก็เป็นเตาถ่านธรรมดา เราเปลี่ยนจากไอ้ตัวนั้นมาเป็นตัวนี้แทน มันก็จะใช้ทนใช้ได้นานครับ สำหรับบางคนก็ถามเข้ามานะว่า พี่เวลาโยนฝัดไก่เนี่ย โยนหัวสุ่มอ่ะควรจะโยนความสูงระดับไหน ผมจะโยนสูงระดับนี้นะครับก็คือ ประมาณท้องเราให้เราไม่ต้องก้มนะครับจังหวะโยนเนาะไม่ต้องไม่ต้องก้มมันก็จะได้ลักษณะ สูงประมาณนี้ จังหวะโยนคือโยนขึ้นมาเกาะโยนขึ้นมาเกาะนะครับอันนี้เขาเรียกว่าโยนหัวสุ่มนะครับแต่ว่าผมจะไม่โยนบนสุ่มเพราะว่าบนสุ่มสุ่มมันจะเตี้ยทีนี้เราต้องก้มโยนแบบนี้มันจะปวดหลังนะครับปวดหลังมากๆเลยแหละถ้าโยนทุกวันนะแต่ถ้าเราเอาสูงระดับนี้นะจังหวะเรายืน เราก็จะโยนฟึบ เป็นลักษณะนี้เดี๋ยวผมให้ดู อ่า ประมาณนี้ อ่าจังหวะเราโยนเราโยนแบบนี้ เราไม่ต้องก้มครับเราโยนไปเลย คือโยนจังหวะลักษณะโยนก็ไม่ต้องก้มก็จะได้ไม่ต้องปวดหลังนะครับ ทีนี้ ก็คงเข้าใจกันแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะว่าสูงประมาณนี้แล้วกัน ครับผมแล้วก็อันนี้ มีสินค้าดีๆมาฝาก อันนี้เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังนะครับตัวนี้ ก็ผมทำขึ้นมาเอง ถ้าใครสนใจจะสั่ง เข้าไปลองใช้ดู หรือลองเอาไปให้ ไก่ตัวเองลองทานดูก็สั่งเข้ามาได้ผมใช้คำว่าสมุนไพรนะครับสมุนไพร ก็ กินแล้วดีครับแดงดีนะครับแดง ก็สดชื่นแข็งแรงแดงดีก็ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ กดเข้ามาลองสั่งดูแล้วกันนะครับ ก็หรือว่าจะติดต่อมาหาผมทางเพจไก่ชนบรรหารฟาร์มก็ได้นะครับ ก็กดถูกใจแล้วก็ติดตามแล้วก็ทักแชทเข้ามาสั่งได้นะครับ ตัวนี้ผมใช้อยู่ประจำแล้วกัน ก็เดี๋ยวยังไงถ้าโพสต์คลิปนี้ไปแล้วช่องไม่ถูกปิด ก็จะมาให้ความรู้กับเพื่อนๆเหมือนเช่นเคยนะครับ แต่ถ้าเกิดโพสต์ไปแล้วก็เงียบไปอีกก็แสดงว่าหลายๆอย่าง เขาไม่ให้ผ่านเนาะแล้วก็จะบอกว่าเดี๋ยวยังไงพยายามจะทำเป็นคลิปสั้นๆ ลงไปใน TikTok แล้วกัน ถ้ามีช่อง TikTok ขึ้นมาแล้วก็จะมาแนะนำเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ครับผม เจอกันใหม่ อี พี ถัดไปนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี แรกๆเลยที่ว่าเรากลับมาสามารถลงได้นะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกัน สมุนไพรบำรุงกำลังไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ